สวัสดีค่ะพี่น้อง
สวัสดีค่ะ Yana Tason ค่ะ วันนี้ทานข้าวเอาบรรยากาศ
เจ็ดสนะ บรรยากาศ
สวนสาธารณะในฮ่องกงนะคะ
ห่อหมกปลาสวายได้นี่ครับผมห่อหมกปลาสวายแล้วก็
วันนี้ห่อหมกปลาสวายกับ
ลาบหมูครับสองเมนูนี้ก็เอาอยู่นะฮะแล้วก็ผั
ลาบปลาดุกลาบปลาดุก
กมีกระหล่ำแล้วก็ถั่วเด้อพี่น้องเด้อ
ไอ้เฒ่าบอกว่าลาบหมู บ่แม่นลาบหมูค่ะพี่น้อง
ลาบปลาดุกลาบปลาดุก
ลาบปลาดุกจ้าแล้ว
เมื่อกี้เว่าผิดบ่
เออว่าผิด
เห็นไหม
อันนี้จะเป็นปลาสวาย
นั่งกินแบบนี้เลยพี่น้อง
แม่นบ่เออ คอยเฒ่าทำไมไม่นั่นล่ะ
ยังไม่ได้เปิดยังไม่ได้เปิด
อุ้ยตกใจตกใจ
ใครอะเสียงดังได้ละ
เพิ่นบ่ค่อยอันนั้น ไปแล้ว
ไปไหนอะ
นู่นน่ะเพิ่นบ่ค่อยนั่น
โอเคกินเลย
แซ่บ
อันนี้กับอีกกล่องนึง
ๆอืม
มาครับผม มาครับมากินข้าวนะฮะวันนี้มา เอาบรรยากาศ
เพิ่นนั่งอยู่ค่ะ
ในสวนพี่น้อง
สวัสดีค่ะ <laughs>
ห่อหมกปลาสวายแล้วก็
แมง
ลาบปลาดุก
ห่อหมกปลาสวายแซ่บๆ
กินแบบ อีสานบ้านเฮานั่งกินแบบนี้เลย คุยคำใหญ่ๆเลยครับ
แซ่บ อืม อืม แซ่บเลย
อร่อย
หัวปลาอันนี้นะ แซ่บหัวปลา
ผมจะอยากไหม
แม่นอร่อย อืม
มาเลยครับ
อืม หัวปลามัน สดด้วยถ้าสดก็จะอร่อย ไม่เห็นของไอ้เถาด้วย
ไม่เป็นไร
อืม แซ่บด้วยพี่น้องด้วยกินข้าว
หมกปลาอย่างเงี้ยทำอร่อยมาก
อืม นัวลึกเลย
แต่ลาบปลาเนี่ยก็อร่อยแต่เปรี้ยวครับ
เหรอ มันเสียจิเถา
เสียเลย
อืม
อยาก
ยังอ่ะ เบิ่งดู ลาบปลาดุกพี่น้อง อืม แล้วเห็ดสมครับ
ถูกใจวัยรุ่น
ซื้อเขากินได้มันเนี่ย วันนี้วันอาทิตย์ วันหยุด บางครั้งเราก็ไปกินที่ร้านไทย อันนี้เราก็ซื้อจากร้านไทยเหมือนกัน แต่เรามากินที่สวนสาธารณะ นั่งโต๊ะกินเลยแซ่บ
กินที่ไหนก็อร่อยครับตราบใดถ้ายังหิว
อืม <laughs> หิว
หิวอ่ะกินที่ไหนก็แซ่บหมด
อืม
อันนี้หัวปลา หัวเริ่มเลย
เขาไม่เอียงกล้องมาทางยายมั่ง
ไปเลย
จะได้เห็นกับข้าวเยอะ
มึงจะคล้องก็เอาละ
ๆ
นั่งกินแบบบ้านๆนะพี่น้อง
อืมอะไรละ
มันได้เท่านี้
เอาละ อืม <laughs>
โอ้ใส่บะเขือเป็นชิ้นใหญ่ๆเลยก็คืน ก็คืน
ปลาดุกก็มีกังครับ ต้องใส่เราใส่ ไม่ใช่มะนาวนั่นเนี่ย อืมทุ่ม อืมไม่เห็นผักเลย
เห็นนะ
อืม อืมแซ่บตัวพี่น้อง อันนี้สิเผ็ด
ทั่วคุย
ลาบปลาดุกสิเผ็ดอยู่จังหน่อย อืม
นี่ก้างระวังก้างนะ
กินข้าวเป็นกระสอบเลย อันนี้ถุงละ10 เหรียญ อืม
คุยคำใหญ่ๆมันจะบ่เบิด
อืมแซ่บ อาหารอีสานบ้านเฮา
คำใหญ่ๆคือไฟนี่
<laughs>
มากลงไปเลย
อืม เห็นบอลเนี่ย เขาก็เข้ากล้องนะ อีก12 วิย้ายหมดแล้ว
เข้ายังไง
สำหรับคลิปนี้ก็
กินแบบโซดานะครับกับบรรยากาศ
ขอบคุณนะคะ บ๊ายบาย
บ๊ายบายครับผม
อืม